เหรียญ1 บาท ปีพุทธศักราช 2546 เหรียญนี้พศนี้ จำนวนการผลิต 200 กว่าล้านเหรียญ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อาจจะมีหลายคนที่ไม่รู้ว่า เหรียญ1 บาทปี 2546 นั้น มีทั้งหมดอยู่ 2 บล็อก นี่ครับผม ดูนะครับดูเพียงแค่เลข 6 ด้านหลังนะครับ เลข 6 นี้ 6 ตัวนี้เราจะเรียกกันว่า 6 ม้วนเล็ก และ 6 ม้วนใหญ่ มีทั้งหมดอยู่ 2 บล็อกนะครับดูให้ดีนะครับเดี๋ยวครูโด่งขยายให้ดู เห็นไหมครับ 2546 ม้วนเล็กและ 2546 ม้วนใหญ่ นักสะสมก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ต้องใช้คำว่าเป็นกำลังใจเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ หลายคน ก็ส่งเหรียญเข้ามาขายก็ต้องบอกว่ามีการซื้อขายกันไปปะปาย แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีปฏิเสธกันไปก็เยอะนะครับก็อย่าโกรธเคืองกันเนาะเพราะว่าหลายๆเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาเป็นเหรียญ ที่ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากัน ในคลิปนี้ EP นี้นะครับใครมีเหรียญ1 บาทโดยเฉพาะเหรียญ1 บาท ปีพุทธศักราช 2548 เหรียญ1 บาทปี 2548 นะครับตอนนี้ครูโด่งได้มาอีก1เหรียญ อีก1เหรียญนะครับแล้วก็ได้มาราคาค่อนข้างสูงด้วยเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับและถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ลองดูนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญปี 2548 ที่ครูโด่งต้องการ เดี๋ยวยังไงก่อนอื่นนะครับคงจะเข้ามาพูดถึงเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้ก่อนนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนี่ก็เป็นเหรียญ1 บาทในหลวงรัชกาล ที่ 9 อีกเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆพี่น้องสังเกตดูนะครับเหรียญนี้จะออกสี เนี่ยสีเหลืองๆสีทองทอง นี่ครับผมด้านหน้านะครับแล้วก็นี่เป็นด้านหลังเห็นไหม แล้วเหรียญนี้เป็นปี 2530 ด้วย เหรียญแบบนี้นะครับ ออกมาสีทองทองแบบนี้ถามว่ามีคนมาเสนอขายครูโด่งไหมมีนะครับมีหลายปีพศเลยก็แจ้งว่าเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองบ้างเนื้อทองแดงบ้างอะไรบ้างส่งมาแบบนี้นะครับครูโด่งขออนุญาตนะครับคงต้องแจ้งนะครับว่าเหรียญสีทองทองแบบนี้จากการตรวจสอบนะครับเหรียญที่เพื่อนๆพี่น้องส่งมาเนี่ยขอบก็ยังเป็นขอบปกติอยู่นะ ถึงแม้ด้านหน้าด้านหลังจะออกเป็นสีทองเหลืองเหรียญแบบนี้ครูโด่งมองว่าเป็นเหรียญชุบสี นะครับออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบนี่ก็ออกมาเป็นสีปกติเลยเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองหรือว่าทองแดงจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นทองเหลืองแล้วก็หรือว่าทองแดงนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังหรือแม้แต่ขอบก็ต้องเป็นทองเหลืองทองแดงด้วย และขอบตรงนี้ก็ต้องเป็นทองเหลืองทองแดงด้วยแต่เหรียญนี้ มีเฉพาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ก็ทำความเข้าใจกันเนาะ ถ้าเกิดใครจะไปซื้อก็ต้องศึกษาเอาไว้ด้วยนะครับเหรียญแบบนี้ ทีนี้กลับเข้ามาวกถึงเหรียญปี 2548 ที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อ เหรียญนี้นะครับปี 2548 จำนวนการผลิตนี่ครูโด่งก็ต้องบอกว่า หลัก10หลักร้อยล้านเหรียญนะครับปี 2548 ด้านหน้า ก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 เห็นไหมแล้วก็ด้านหลัง ดูนะครับด้านหลังก็เป็นวัดพระแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังไหมไอ้ตรงนี้เป็นนะครับผมขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญ ทีนี้การออกแบบดีไซน์อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับทำไมครูโด่งถึงจะต้องพูดถึงการออกแบบดีไซน์เพราะว่า 70-80% ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญที่เป็นเหรียญผิดปกติเพราะฉะนั้นการออกแบบดีไซน์ถ้าเป็นการออกแบบดีไซน์ปกติเหรียญปั๊มออกมาแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญปกติเนี่ยถ้าแบบนี้เบื้องต้นขออนุญาตยังไม่รับนะครับเดี๋ยวให้ครูโด่งให้ดูนี่เป็นเหรียญที่2ที่3แล้วมั้ง ที่ครูโด่งได้มานะครับนี่ดูนะครับการออกแบบดีไซน์เหมือนกันด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่9ขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญเช่นเดียวกัน ด้านหลังก็เป็นปี 2548 ทำไมเหรียญนี้ครูโด่งถึงซื้อมา และถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อได้นะครับ จะถูกบ้างแพงบ้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่สภาพเหรียญความพิเศษของเหรียญนี้ที่แตกต่างจากเหรียญอื่นดูให้ดีนะครับ 1 2 3 เห็นไหม นี่คือเหรียญพระเศียรตรง 100% เห็นไหมครับเหรียญพระเศียรตรง 100% ปี 2548 เหรียญนี้เป็นเหรียญ ถ้าพูดถึงเหรียญพระเศียรเอียงพระเศียรขวาง หรือว่าพระเศียรเอียงนิดหน่อยเนี่ยปี 2548 เนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ 3 ที่ 4 นี่ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรตรง 100% ก็เป็นเหรียญที่ 2 เนี่ยใครที่แจ้งว่าครูโด่งไม่รับซื้อจริงก็นำมาให้ดูนะครับก็ไม่ว่ากันเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจบางคนบอกว่ามานั่งอธิบายอะไรอยากจะรู้ว่าจะซื้อเท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ยคือเราก็ไม่ได้ตอบโต้ไปเนาะเพราะว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าถ้าเกิดใช้ ยังไงก็ขอให้ทำความเข้าใจนะครับถ้าคิดว่าช่องครูโด่งดูแล้วไม่ได้ความรู้ไม่ได้อะไรเลยก็ หลีกเลี่ยงดูช่องครูโด่งก็ได้นะครูโด่งไม่ว่า ของเราก็ทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับครูโด่งก็จะพูดเสมอ ครูโด่งไม่ได้ทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าจับเหรียญมาเหรียญแบบนี้ ซื้อเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่ว่าเช่นเหรียญแบบนี้ซื้อ 5,000 สมมุติว่านะแต่เขาซื้อ 5,000 จริงหรือเปล่า เพื่อนๆน้องๆก็ต้องดูเอาด้วยของเราก็ทำคลิปในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับแล้วก็ ชอบเก็บสะสมด้วย ปี 2548 นะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอนถามว่าพระเศียรขวางซื้อไหมก็ซื้ออยู่แต่ว่าพระเศียรขวางนี่ ราคาไม่สูงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะแต่ก็อยากให้เพื่อนๆน้องเก็บเอาไว้เพราะว่าหลายๆเหรียญมันไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญหรือว่ามีน้อยไงราคาช่วงนี้มันตกด้วยก็เลยนำมาให้ดูนะครับก็มายืนยันว่าเหรียญที่เราประกาศรับซื้อเราก็รับซื้อนะครับแล้วก็หลายๆเหรียญครูโด่งก็ได้มานะครับมากกว่าที่เพื่อนๆพี่น้องคิดอีกเนี่ยถ้าเกิดครูโด่งเอาไปตั้งขายเนี่ยสนุกสนานกันเลยแต่วันนี้เรายังมีความสุขกับการเก็บสะสมอยู่ก็ลองดูนะครับ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.